อะไรจ๊ะนามบัตรใครอะ
นี่นามบัตรพ่อของเพื่อนเฟิร์สค่ะ เขาเป็นทนาย
แล้วเฟิร์สสมัยแม่ทำไม
เผื่อวันหนึ่งแม่อยากได้ทนายช่วยค่ะ
หมายความว่ายังไงเฟิร์ส
ก็เดี๋ยวนี้พ่อไม่ค่อยกลับบ้านเลยนะคะ ตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นน่ะ แม่ก็เป็นคนไปรับเฟิร์สแทบตลอดเลย
นี่ เฟิร์สคิดว่าพ่อเขา
เฟิร์สไม่ได้จะพูดให้แม่คิดมากหรอกนะคะ เพราะเฟิร์สเป็นคนขอแม่ให้โอกาสพ่อเอง
เฟิร์ส
เฟิร์สรักพ่อมากนะคะแม่ รักมากด้วย แต่ถ้าพ่อทำให้แม่เสียใจเนี่ย เฟิร์สอยู่กับแม่สองคนได้ค่ะ
ไม่หรอกเฟิร์ส พ่อเขาสัญญาแล้ว ว่าเขาต้องทำได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาก็รักเฟิร์สมากนะ เขาไม่มีวันทำให้เฟิร์ส เสียใจอีกหรอก
เฟิร์สก็เคยเชื่ออย่างนั้นค่ะแม่ แต่สุดท้าย พ่อก็ทำให้แม่กับเฟิร์สเสียใจ
แม่ไม่ได้
เฟิร์สรู้ค่ะว่าแม่เป็นทุกข์ แม่นอนห้องเดียวกับพ่อ แต่ว่าพ่อนอนโซฟา เฟิร์สไม่ได้ให้แม่คุยกับทนายเรื่องหย่ากับพ่อนะคะ แต่เฟิร์สอยากให้แม่ปรึกษากับทนายเกี่ยวกับสิทธิ์ในทรัพย์สินของแม่มากกว่าค่ะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว